นี่แหละวะ
สวัสดีครับ
ได้แล้ววะ
วันนี้เรามาพบกับ
เริ่มไทยแล้ววะ
อาหารเที่ยง
เริ่มไทยแล้ววะ
เดินไทยแล้ว นี่ครับผม
เสียอย่างเดียวเอาสุกี้มันเสมอมันเครือเก่าคือทอดหมูเจ้าจะโง่คงตามมานะครับพี่น้องเมื่อนี้เมนูอาหารเฮา
มีอย่างไรครับ
ยังนี่ออมแลนใส่ น้ำไม่ส้มครับ
หน่อไม้ส้ม
แล้วก็ทอดไข่
แล้วกูบ่ได้
บักขาม น้อย มาบ้านนี้เฮาแซ่บๆหิวข้าวแห้งเลยพี่น้อง
บ่หลายพวกคือบางอันนั้นวะ
เมนูเด็ดครับพี่น้องมื้อนี้
ไปนะ
ครับผม เอาไปเยี่ยมมาไหม
มา น้ำกันน้ำกัน
กินแล้วดิ
ลองดูลองดู
กินคำโพเพื่ออาจารย์เฮ็ดบันเทิงบ่ได้แล้วครับเพราะว่าแขวบ่ดี
<laughs>
ต้องคอยหย่อมเอา มื้อนี้กินข้าวแบบบ่ายโมง ข้างยากยกยากเล่นกีตาร์
นะครับผมตับแลน ของดี
ใครร่างตรงนี้ได้พี่บ้างเดี๋ยวทำให้กิน ครับครับ
โอ้ยมึงจักว่าบักกำมากินเผ็ดก็บอกพริกดิบมามันแซ่บเลยเสียกันเลยเนาะ
ดำ
ลูกโดดน้อง
มันสิบ่ได้เป็นกับแก้มมื้อแลงใช่บ่ มึงเบิ่งอยู่นี่อ้อมแลกเนี่ย สิขึ้นจอที่เขาอยู่ได้มื้อ มามื้อใดก็ถิ่มมื้อนั้น
โอ้อาหารเรียบ
ของดี
นอนก็บ่อยากห่อเขา
หากินยากพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจะได้กินง่ายๆเด้อเนี่ย
โอ้ย คัก
เราอยู่ดีว่าไม่ได้กินแล้ว กินข้าวเย็นแล้วจังเย็นไง
แซ่บๆครับมื้อนี้กับข้าวเที่ยง
เอาไม่ไปเลยจานเดียว
กินเลย ไอ้หากินเขา
อะไรจะเรื่องนะ
เอาว่าเนื้อ
พอเท่ากับลูกเคยยังนะ
ก็เป็นกับแก้ม
นี่ว่ะ
ก็เป็นแบบเรา พี่เอาลูกเคยพ่อเฒ่ามาคุยลูกเคยมากบายป่ะ
อ่า
พ่อเฒ่ากับลูกเคยกินข้าวน้ำกันเนาะ พ่อเฒ่ามันคุยเด้ว่าสิว่า
อ่า
คุยทำได้ลูกเคยก็แนมหน้าแนมแนมหน้าแนมเนาะ ว่าสิท่วงกันจังไดอะนะอดบ่ได้ก็เลยท่วงว่าสิว่าโอ้พ่อเจ้าจะคุยที่แหละว่าท่านมันเปลืองพ่อลูกเคยว่ายันเบิด
เออ เพื่อนว่า
รสชาติมันดีกว่าหน่อยอย่างเนื้อ
ไปอะนะ คนถ้วยน้อยนึงเนาะไอ้บาปมันให้มันลูกเคยเลย
เอาเนื้อแกมาออมใส่น้ำมันสมนี่เป็นไง
ท่วงบ่ได้ก็บ่ฟังก็ไว้ลูกเคยก็ใจห้า
ลองบ่ นะ
ปั้นคำเขาเอาไงได้กัน
เลยไปถามเขาเบิ่งอยู่
จับถ้วยปน
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ลูกก็มักใบตัวละพอนั่นตัวก็
ให้มันเอากระดูกอ่อนต้องไปหามันเขามา
ลูกเขยก็มักใบดิ
แต่คำเขาไปเอาหลอด
ฮะ เนาะกระดูกอ่อนเนาะเอามาออมด้วยน้ำมันสมไหมน่าแก่ครับ
เมนูต่อไปก็
เมนูต่อไป
เอียงนะ
ไอ้ กระดูกอ่อนแขเนาะมาออมใส่น้ำมันสม ลองมึงโอ้
แซ่บครับมันนี่แซ่บแซ่บ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง ยังไงอิ่มอยู่อะ
ที่อยากจะไปงานอย่างที่อยากจะไปโดนแท้
ยอดครับพี่น้อง เมนูหายากของอีสานเราเนาะ ส่วนเดือนนึงได้กินข้าวน้ำน่องนุ่ง
มันสิว่าอันเฮียจำมีกระจายซะบ่ กินออมแน่นไปหมด นี่มันซึ่งว่ากันหาเลยเลยจะบอก ตัดออกด้วยมาเลี้ยนน่ะ อีแก่ว่ะ
มันตายแล้ว
ครับผมสำหรับช่วงนี้ก็อิ่มกันเบิดแล้ว
ตัวคนมันไปงานมัน
เหลือผู้เดียวครับ มากินที่หลังหมู่
เดียว
แกงหน่อไม้ส้มใส่ กระป๋อมใหญ่ กระป๋อมกับซัดสงวนอยู่
ช่างหัวเหมือน กระป๋องกับแม่นเด้ครับจังหวัดนี่เด้กิ้งกาน่ะนะมีแต่แนวติดคุก